มาพี่น้องมา มื้อนี้กินข้าวกับอ่อมหมูพี่น้อง มามา บ่ต้องลีลาหลายพี่น้องมา กินเนาะ ครับ เพราะว่าดึกแล้วพี่น้อง เฮ้ย เขาสิว่า ในเวลานอนยังมานั่งกินข้าวอีก เขาสิว่า อ่อมหมูใส่มะเขือพี่น้องมา คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง จ้ำไปลงไปโลด แซ่บอยู่พี่น้องมันเนี่ย มะเขือก็เปื่อยพอดี บ่เปื่อยแฮง เนื้อหมูก็บ่หยาบ หยำง่ายพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แซ่บนำกันมื้อนี้ ผักอีตู่พี่น้อง โอ้ หอมดีขนาดพี่น้อง มันจะหอมข้าวคั่วผักอีตู่ จับแห้งๆ เลยพี่น้อง แซ่บดีพี่น้องมื้อนี้ กำลังฮ้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนมันก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าหยังละ ข้าวฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บดีขนาด ใส่ใบมะกรูดหลายโพดบ่ ตอนมะเขือพี่น้อง มันสิหอมกลิ่นมะเขือ อันกลิ่นมะเขือนะพี่น้องเนาะ กับข้าวคั่ว ผักอีตู่ หอมดีพี่น้อง น้ำมันนัวเลิกดีมื้อนี้ น้ำนัวดี น้ำกับข้าวแฮงพอดีเลยพี่น้อง น้ำมัน ผักอีตู่ ว้า หอยมะกรูดนี่ก็หลายครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็แซ่บอีกแล้วพี่น้อง อ่อมหมูใส่มะเขือ น่ะ น้ำมันแซ่บเลยพี่น้อง ตะแคงจานซดน้ำมันก่อนนะ แซ่บคักพี่น้องมันเนาะ ตะแคงจานใส่เลย อ่ะ กินนะพี่น้อง ปิดกล่องเขา โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง มื้อนี้อ่อมหมูใส่มะเขือ รสชาติก็นัวพอดีพี่น้อง ก่อนอื่นถิ่นอีสานขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ